เอาละครับผม เดี๋ยวหากระคูกัน หาก <laughs> ระคูกันมื้อนี้มีกระคูครับ ไปหยังก็ว่ามื้อนี้ <laughs> มื้อนี้สิพาไปยามปลาครับสิพาไปยามไซ พอดีผมใส่ไซไว้ มื้อวานครับมื้อวานช่วงเช้าช่วงแลงนี่แหละช่วงเช้าหรือช่วงแลงนี่แหละโอ้เสียงกล้อง <laughs> อาจสิ พื้นที่เดิมครับ เบิ่งป้าเลาทันเกี่ยวข้าวอยู่เลาเกี่ยวผู้เดียวเลาอยู่เฮ็ดหยังผู้เดียว เดี๋ยวเราเตรียมกระคุไปใส่ปลาครับเบิ่งกันว่ามันสิได้ปลาบ่เราใส่ไว้ ตื่นสันเด้อ <laughs> ตอนนี้เป็นเวลา 11 โมงจะเที่ยงแล้วนะฮะ ว่างั้นอ้ายเลาก็โทรมาให้ไปแบกข้าวช่วย <laughs> โอ้บ่ได้แบกข้าวด่วนแล้ว นี่ เราใส่ไว้ ข้างๆสระเลยฮะ เบิ่งพี่น้องเบิ่งรังนกพี่น้องมันมีรังนก เห็นบ่ เห็นรังนกบ่ อ๋อไปแล้ว <laughs> มันมีไข่พร้อมครับ อันนี้บ่ได้ว่าสิรบกวนมันเนี่ย อันนี้ไข่นกเขาครับไข่นกเขา นกเขาชวาครับ ชื่อมันคือนกเขาชวาครับ เดี๋ยวเราใส่ไว้หม้องนี้เนี่ย เดี๋ยววางกระคุกัน นี่เดี๋ยวเราใส่ไว้หม้องนี้เราตัดหญ้ามาปกไว้ ปลามันค่อยเข้าดีครับงมโอ้เสียงปลาแสดงว่าปลาเข้าครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งทางนี้ก่อน นี่ พอปลามัน ลงมาแต่นาเพิ่นนำมาแต่สาเรานำ มันก็สิมาถอนอยู่นี่ครับมันเป็นบวก แล้วที่นี่มันก็เป็นน้ำไหลมาให้นาหม้องหั้นก็เป็นบวกคือกันหั้นต่ำกว่ามันก็สิไหลไป หม้องหั้นก็สิบืนมาปลาก็สิบืนมาแต่หั้น โอ้ปลาหลายครับปลาหลาย หอยก็หลายครับหอยจูบ หอยจูบหอยจูบมันพุ่นปลาข่อปลาเข็งปลาเข็งหลายครับปลาเข็ง กับปลาข่อปลาข่อโตเท่ากันดีดีครับทางนี้ พาย่างเบิ่ง กลางคืนครับกลางคืนผมก็มาย่างเบิ่งจั่งซี้แหละครับที่นี่มันมีปลาข่อ โอ้ยเดี๋ยวใบไม้ตกใส่ที่นี่มันมีปลาข่อปลาดุก มาบืนจั่งซี้ผมก็นำมีดฟันเอา <laughs> โอ้ย งาหนาม มาครับเราได้เวลาอันสมควรเราแล้ว ยามไซเรา เรามีมือเดียวเดะ <laughs> อีกมือหนึ่งเราถือกล้องแหม เราน่าจะได้วางกล้องเนาะเดี๋ยว ขอเปิดเบิ่งไซก่อน นี่ครับวิธีใส่ไส้ผม ตอนใส่ผมบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่ง ผมลืมถ่าย <laughs> มันไอ้มืดซั่นดอก นี่อันนี้คือปกแบบแน่นหนาเลยครับปก มีปลาครับมีปลา มีปลาครับมีปลา มีปลาช่อนครับผม โอ้ปลาช่อนเยอะเลยครับ นี่ตัวนึง โอ้หลายตัวอยู่ครับหลายตัว เฮาได้เลือกได้ย้ำแล้ว ถอดไม้ออกครับ อันนี้ไม้เสียบไว้กัน เวลาน้ำมาแห้งหรือปลาใหญ่เข้า มันสิบ่ได้ดิ้นไปนะฮะ มันสิล็อกไว้เลยล็อกไซเข้าไปเลย นี่ถอดออกถอดออก ทีนี้ก็ยกขึ้นยกขึ้นเลย โอ้ปลาเข็ง ปลาเข็งปลาคอหลายครับ โอ้ปลาหลายครับโอ้ พี่น้องโอ้เกินคาดครับหากินหมานบ่เจ้าว่า เดี๋ยวเทให้เบิ่งครับ โอ้มันตันครับพี่น้องปลาเลยบ่เข้า นกหอย โอ้ Supersam หากินเกินคาด เปิดปากไส้ออกแล้วเทเลยครับ นึงพูดละ เฮ้ย เกินคาดเกินคาด เป็นไดล่ะ พ่อเป็นลูกเขยจะได้บ่ ถึงแม่ เบิ่ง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  โอ้ อันนี้คือขึ้นเดียวนะฮะมึง เบิดไปเบิดแล้ว มึงอันนี้คือขึ้นเดียวนะครับปลาคอปลาเข็งเต็มเลย <laughs> เด็กตูนี่โอ้หลายตัว ได้หมกไงหนึ่งหมดแล้ว ได้ต้มหมดแล้วปลาคอกับตัวใหญ่อยู่ โอ้เสร็จหากล่องครับเสร็จหากล่องครับ <laughs> พูดละ ปลาคอกับตัวใหญ่อยู่ได้เลย โอ้ของแท้ของแท้ เป็นไดหมานบ่จะว่าปลาเข็งกับตัวงามเลยครับ ปลาเข็งกำลังงามๆเลยครับ เดี๋ยวผมใส่ขึ้นไว้ก่อน ตั้งกล่องไว้ก่อน ล้างปากใส่ มันตันครับมันตันปลามันสิบ่เข้า ต้องล้างปากใส่น้ำ โอ้หอยจูบ หอยจงหอยจูบเต็มเลย อันนี้คือผมใส่ปากไส้อยู่เมื่อกี้ ครับ ใส่กันเดี๋ยว ผมหันหลังใส่กล่องละ ผมหันหน้าใส่กล่องละ อันนี้คือเฮาสิเฮ็ดหญ้าห้องไส้นะครับเพื่อให้ไส้มันลอยจักหน่อย ปลามันสิได้ปืนขึ้นครับ นี่ เป็นไดเป็นได โอ้ระดับผม ประมาณหย่อนอยู่เด้อล่ะ ประมาณหย่อนอยู่เด้อล่ะ เสียบลงไป เสียบลงไปครับ โทษเด้อย่างผ่านกล่อง ย่างวนไปวนมา เสียบลงไป บ่เข้า เอ้าบ่ได้แน่นครับปานนั้นดอก บ่ได้เฮ็ดแน่นปานนั้น เสียบลงไป ทีนี้เราใส่เรียบร้อยแล้วนะเราก็โปกเลย โปกเลยโปกเลยเอาแบบแน่นหนาเลยครับ ปลามันค่อยแบบบ่ได้สงสัยเวลาบืนขึ้นมามันค่อยบ่ได้ย้านบ่ได้ตกใจ ขึ้นมาเลย เรียบร้อยครับ อันนี้ครับ โอเคครับผม เขาก็ใส่ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยว รอบหน้าเขามายามใหม่ รอบนี้ถือว่าเกินคาดครับผมใส่ขึ้นเดียว ได้หลายอยู่ครับ ได้หลายเลยคอปลาเข็ง โอเค เอากลับถิ่นเขา กลับถิ่นเขาปลาหลายอยู่ครับปลาหลาย ให้นี่แห้งหลายครับมันเป็นบวกปลาคอใหญ่หลาย โอ้นกเขาไปแล้วไปเลย ไป เราก็ได้ปลามากินแลงไปที่เรียบร้อยแล้ว นี่เด้ไฮ่นี่เด้ที่คลิปว่างหันที่ผมมาฟันปลาพุ่นละเบิ่งมันแล่น ปลามันแล่นอยู่ ผมมาฟันปลาอยู่นี่แหละครับ ให้มันขึ้นผมก็มาแง้งถือมีดถือเกี่ยว ฟันหัวมัน <laughs> มันน้ำใสดีครับ โอ้เป็นหวัด <laughs> เป็นหวัดช่วงนี้หมอกหนาครับช่วงนี้ เอาละครับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรครับผมพามายามไซซื้อผมใส่ไซถิ่มไป เดี๋ยว มีหยังให้เบิ่งมีหยังพาเที่ยวพาเบิ่งอีกเดี๋ยวผม ถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อครับผม ผมอยู่นานี่แหละผมบ่ได้ไปไส <laughs> นี่บ่อกุ้งเฮาเป็นได <laughs> ช่วงนี้เอากุ้งฝอยลงแล้วครับ ไปเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งทีเดียว โอเคผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม เอาเก็บของเข้าบ้านก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย